แคบหมู
แคบหมูหยุด หยุด อยู่เฉยๆเดี๋ยวก็เจ็บ พูดไม่รู้เรื่อง
นี่เอาไปพาไป
แค่ไม่ลงลูกนะ
นอนคอยเหรอ
มันเลยกลับคนเดียวไง
เอาเออโอ้ย
แคบหมู วัน
เอาเหรียญ20
อย่าลืม
หยอดยัง
อย่าลืมใจนะคะ
หยอดเลย
กูหลับแล้วก็เดี๋ยว
หยอด
ไม่โดน
หยอดอะไรวะมึง เก็บเงินเหรอ
ไม่มีเหรียญ
แบงค์20ก็ได้จ้ะ
ไม่มีแบงค์
หยอดกระปุกกับมิวันละ20
ไม่ใช่ เขาหยอด
ไม่มี20อ่ะ
ใช่ไหม
มีแบงค์ร้อยใบเดียวค่ะ
ว้า
ทำไมลูก